ตอนนี้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายทหารประจำปีเริ่มเข้ามาแล้วเป็นทหารระดับสูงของกองทัพทุกเหล่าทัพทีนี้ให้คุณอาวุธช่วยมองนิดนึงว่าการแต่งตั้งโยกย้ายในทหารครั้งนี้มันจะมีความสำคัญต่อการเมืองแล้วก็ต่อทหารยังไงแล้วก็ เขาควรจะมีการแต่งตั้งโยกย้ายยังไงให้มันมีปัญหาให้น้อยที่สุดอะค่ะ
ครับ เอ่อเมื่อวานเมื่อคืนใช่ไหมครับที่มีโผรั่วออกมาว่าเอ่อมีการเอ่อเสนอโผแล้วไปถึงพลเอกยุทธศักดิ์รัฐมนตรีกลาโหมนะครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อผมเข้าใจว่าโผที่ปล่อยออกมาเนี่ยยังไม่ใช่โผสุดท้ายนะครับแล้วก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนะครับเอ่อใน โผจริงๆเนี่ยน่าจะออกประมาณอีกสักสัปดาห์หรือสองสัปดาห์หน้า
ต้นเดือนกันยาค่ะ
นะก็ครับประมาณต้นเดือนกันยาเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ เอ่อ หลักใหญ่ๆที่ท่านรัฐมนตรีกลาโหมคนปัจจุบัน พลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภาพยายามทำนี่ก็คือว่าหนึ่งการโยกย้ายครั้งนี้เนี่ยท่านจะไม่แตะผบ.เหล่าทัพ นะครับก็ผบ.เหล่าทัพที่ยังคงอยู่นะครับปีนี้ก็คือผบ.ทบ.กับผบ.ทอ.
อืมค่ะ
นะครับ ปลัดกลาโหมผบ.ทหารสูงสุดแล้วก็ผบ.ทร.ท่านเกษียณ
สามท่านค่ะ
นะครับสามท่านก็จะมีคนมาแทน
อืม
นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับการเมือง นะครับ
ไปตามวาระอยู่แล้วค่ะ
ไปตามวาระอยู่แล้วนะครับ พลเอกยุทธศักดิ์เนี่ยได้ได้ชัดบอกชัดเจนว่าจะไม่เปลี่ยนผบ.เหล่าทัพก็หมายถึงผบ.ทบ.กับผบ.ทอ.
ซึ่งหัวใจก็คือผบทบนั่นแหละ
นะครับ ผบ. ทบ.
ค่ะ
ครับทีนี้เอ่อ แต่ว่าท่านคงจะมีการก็เออแม้ว่าท่านไม่แตะเออตำแหน่งผบ.เหล่าทัพเนี่ยท่านคงจะมีเอ่อให้นโยบายเกี่ยวกับตำแหน่งล่างๆลงไป
อืม
นะครับ เอ่อหัวใจหลักที่จะที่รัฐมนตรีกลาโหมไม่ว่าท่านใดจะเป็นก็คือว่าท่านต้องเกลี่ยตำแหน่งนะครับให้เกิดความเท่าเทียมและยุติธรรมในหมู่ทหาร
ค่ะ
นะครับเอ่ออย่าใช้ท่านคงไม่ใช้การเมืองเข้าไปจับนะครับ
อืม
เอ่อตำแหน่งทหารเนี่ยมีปัญหามาตั้งแต่ปีสี่เก้า
ตั้งแต่ช่วงปฏิวัติ
นะครับ ช่วงปฏิวัติครับเพราะเพราะว่าการปฏิวัติเนี่ยทำให้นายทหารที่ อยู่ในรางที่จะได้รับการอวยยศหรือว่า โปรโมทขึ้นแต่งตั้งขึ้นมาเนี่ย
แต่งตั้งขึ้นมาค่ะ
ตกรางไปหลายคน
อืม
เยอะมากเลยนะครับไม่ใช่แต่ทหารระดับบนที่ตกรางไปนะครับพวกผบ.พันก็ตกรางไปแยะนะครับ
อืม
จนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยถึงได้มีคำว่าทหารแตงโมเกิดขึ้น
ทหารที่ตกรางนี่เป็นทหารกลุ่มไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
นะครับ นะ คือ นะครับคือคือพูดง่ายว่าทหารเนี่ยนะครับการเติบโตของเขาเนี่ยก็จะต้องเติบโตเป็นขั้นตอนนะครับเอ่อแล้วก็มีฐาน นะครับมีฐานที่มาที่ไปนะครับ
อืม
ย้ายผบ.พลผบ.พันก็กระทบ
อืม
นะครับ อย่างนี้เป็นต้นทีนี้เมื่อเมื่อตั้งแต่ปีสี่เก้าเนี่ยนะครับ ทหารตอนนั้นเนี่ยก็เป็นปึกแผ่นนะครับเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยเข้าไปจัดการในกองทัพเป็นเวลาหลายปีนะครับ ออพอพ้นพอรัฐประหารโค่นคุณทักษิณนะครับนายทหารที่เคยได้ดิบได้ดีสมัยคุณทักษิณก็เสียโอกาส
อืมค่ะ
นะครับ จะถูกหรือผิดไม่ทราบนะครับแต่เสียโอกาสไป
ค่ะ
แล้วก็ทหารที่ เสียโอกาสเหล่านั้นเนี่ยก็ต่อมาก็เรียกกันรู้จักกันว่าเป็นนายทหารแตงโมนะครับ
ค่ะ
ที่จริงเมื่อปีที่แล้วการโยกย้ายปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็มีการ พิจารณาเรื่องนี้แล้วก็พยายามแก้ไข
อืม
นะครับคือพอปฏิวัติแล้วทำรัฐประหารเสร็จเมื่อปีสี่เก้าเนี่ยปี สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองเนี่ยก็คือการที่ผบ.อนุพงศ์ตอนนั้นนะครับพยายามที่จะสร้างความเป็นปึกแผ่นในกองทัพแต่การ
อืมพยายามเกลี่ย
แต่การสร้างความเป็นปึกแผ่นในกองทัพของท่านเนี่ยมันทำก็ยังไม่ได้ชดเชยโอกาสให้กับนายทหารที่สูญเสียโอกาสไป
อืม
นะครับจนปีที่แล้วนะครับ มีการเปลี่ยน นโยบายการโยกย้ายนะครับนายทหารที่ที่ไม่ใช่เรียกว่าเป็นบูรพาพยัคฆ์เนี่ยก็ได้เกิดหลายราย
ค่ะ
นะครับปีนี้เข้าใจว่าแนวนั้นก็จะ เกิดเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตำแหน่งที่น่าจะจับตามองที่สุดตอนปีนี้ก็คือตำแหน่งของเสทบ
ท่าน
คือท่าน
พลเอกดาวพงศ์
ดาพงษ์ ดาพงษ์พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณนะครับว่าถ้าจะอยู่ยังอยู่ในทบหรือท่านจะเอ่ยย้ายไปรับตำแหน่งสูงขึ้นนอกกองทัพบก
ค่ะ เพราะว่าท่านดาวพงศ์นี่ก็คือเหมือนเป็นคนที่อาจจะเป็นผบทบคนต่อไป
ครับคล้ายๆเป็นอย่างนั้นคือจะเขาคงจะเอ่อทางเอ่อท่านรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยคงจะพยายามที่จะลดบทบาทของการโยกย้ายเป็นกลุ่มนะครับเอ่อการสืบทอดอำนาจกันแต่ว่าเกลี่ยตำแหน่งให้
อืม
เท่าเทียมกัน
อืม คือไม่ใช่ย้ายไปทั้งกระบี่ ไม่ได้
ครับ
ล้างย้ายแบบอะไรเรียกว่าขุด
ล้างบางไม่ไม่ถึงกับล้างบางนะครับแต่ว่าคงจะต้องเอ่อถือโอกาสเกลี่ยตำแหน่งนะครับให้ทหารกลุ่มต่างๆเนี่ยได้เข้าถึงหรือเข้าสู่อำนาจเอ่อกระคับบัญชาในกองทัพเนี่ยเท่าเทียมกันตามความสามารถ
ล้างบางค่ะ แสดงว่า แสดงว่าการโยกย้ายทหารก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความปรองดอง
ครับในกองทัพ ในกองทัพนะครับเอ่อแต่แต่ว่าเอ่อ
อืม
คือไม่ใช่เหตุผลทางการเมืองแต่เป็นเรื่องของทหารนะครับเป็นเรื่องของทหารซึ่งไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลหรือใครเป็นรัฐมนตรีกลาโหมก็คงจะดำเนินไปในแนวทางนี้คือพยายามเกลี่ยตำแหน่ง
ค่ะ ก็รอดูฝีมือของการจัดการโยกย้ายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภาค่ะ ว่าจะดำเนินการได้ดีมากน้อยแค่ไหนค่ะ